ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Yamaha R15 นะครับ รถปี 58 นะครับธันวา 58 จดธันวา 58 นะครับ รถคันนี้สวยเลยครับผม ยางใหม่กิ๊บเลยนะเนี่ย ยางหน้าหลังใหม่กิ๊บเลยสเตอร์ใหม่นะครับสเตอร์ ใหม่นะครับ ชุดสีสวยนะครับเนี่ยชุดสีประมาณนี้เนี่ยฮะดูก่อนครับ เครื่องโคตรดีเลยนะครับคันนี้ นี่ครับดูนะครับ ภาษีธันวา64นะนี่ดูยาง ใหม่กิ๊บเลยสเตอร์หนาตึกเลยนะครับรถพร้อมใช้เลยครับคันนี้ ทะเบียนเชียงรายนะครับท้ายเดิมมีให้นะครับกระจกเดิมมีให้นะครับ นี่ครับ ขายในราคา 29,900 บาทนะครับ ราคานี้อย่าไปคิดนานฮะถ้าคิดนานอดแน่ ไม่ได้ขี่แน่ โคตรถูกครับผม รถอยู่บ้านถ้ำนะครับซอย 2/2 นะครับ หมู่ 1นะครับอำเภอแม่สายนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับเอกสารการโอนพร้อมนะครับโทรมาได้ครับ 0891368745 นะครับคันนี้มีแต่งมานิดนึงนะครับนี่ มือคลัตช์สวยนะเนี่ย ปั๊มเบรกตู้ปลานะครับแล้วก็มือเบรกแต่งมานะครับ ไม่ใช้ไป เดี๋ยวดูให้นะครับไม่ใช้ไป 18,000 นะครับ รถเครื่องโคตรดีเลยดีมากเลย ดีถึงดีที่สุดอ่ะ นี่ฮะสตาร์ทติดแล้วนะ เครื่องโคตรดีเลยครับเครื่องดีมาก นี่ครับผม เนี่ยไฟติดแล้วเห็นป่ะเนี่ย เครื่องดีมากนะครับ สนใจโทรมาได้นะครับ 0891368745 ราคาโคตรถูกเลยฮะ 29,900 บาทเท่านั้นนะครับ ช้าอดหมดนะมีคันเดียวนะครับราคานี้โอเคครับ